สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมพระสุคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่เต็นท์เก้วนงกลการรถบ้านมือสองโคราชนะครับผมอ่ะวันนี้ผมพามาชมรถบ้านอีกหนึ่งคันนะครับผม Honda HR-V อ่ะตัวนี้เป็นตัวโมเดลปี สองพันสิบหก ด้วย ผมบอกเลยคันนี้มดมือเดียวไม่น้อยนะครับผมสภาพสวยมากๆเลยและอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยสีพิเศษจากทาง Honda เลยนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปตามรับชมรับฟังกันนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้า Honda HR-V นะครับผมปีโมเดลปี สองพันสิบหก นะครับผมตัวก่อน Minor นะครับผมอ่ะตัวนี้ได้เป็นสีพิเศษจาก Honda เลยนะครับผมและข้อดีอีก สอง อย่างคือ รถบ้านมือเดียว สอง ไมล์น้อยนะครับผมคันนี้อ่ะสามแถมให้ตัวนี้เป็นตัวท็อป EL ด้วยนะครับผมมีซันรูฟนะอ่ะสวยไหมสวยไหมเดี๋ยวเราพามาดูด้านหน้านะครับผมด้านหน้านะครับผมลูกค้าจะสังเกตว่านะครับผมด้านหน้าไฟคู่หน้านะครับผมจะเป็นไฟโคมซีนอนนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีไฟ daylight ตัดผ่านนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นอ่าเป็นเขาว่าไงกระจังหน้าจะเป็นคล้ายๆ piano black นะแต่จะเป็นสีเทาเข้มอ่าไม่ใช่ piano black หรอกจะเป็นสีเทาเข้มเงานะครับผมตัดกับโครเมียมนะครับผมเพิ่มความสวยงามดูดีเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผมตัวนี้ได้ชุดแต่ง modulo จากโรงงานเลยนะครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะคันนี้ผิวพรรณค่อนข้างสวยมีริ้วรอยเล็กน้อยเดี๋ยวเราทำการเก็บให้นะครับผมอ่ะ ก็สวยงามนะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูที่ด้านข้างกันเลยนะครับผมไปอ่ะนะครับผมตอนนี้เราพามาชมที่ด้านข้างของเจ้า Honda HR-V นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับผมแม็กตัวท็อปเลยเห็นไหมจะเป็น piano black นะครับผมตัดกับสีเทานะคันนี้แม็กจากโรงงานนะครับผมขอบ สิบเจ็ด เลยนะครับผมจากโรงงานแล้วแม็กเดิมโรงงานด้วยนะฮะตัวท็อปนะครับผมตัวท็อปของ Honda นะครับผมจะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจก ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมดูง่ายๆเลยจะไม่ได้ว่ามีจุดติดอยู่ตรงตัว body นะครับผมนี่สวยงามนะแล้วตัวนี้ก็ได้เป็นกุญแจ keyless ด้วยนะครับผมมีกุญแจครบสองดอกเลย book ครบเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมคันนี้ก็สามารถเปิดปิดรถได้โดยที่ด้ามจับนะครับผมอ่าด้ามจับนะครับผมเป็นโครเมียมนะครับผมตัดกับสีเข้มนะครับผมสวยมากเลยทีเดียวเชียวนะครับผมทั้งสองด้านแต่ถ้าเกิดด้านหลังก็จะมีด้ามจับอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเปิดนี่ อ่าถือว่าออกแบบมาสวยเลยนะครับผมแล้วก็จะมีการทรงการสาดมาให้ นะครับผมนี่ชุดแต่ง modulo นะครับผมแท้จากโรงงานนะแล้วก็ผมให้ดูรูปทรงนะครับผมรูปทรงเขาจะดูโฉบเฉี่ยวเล็กกระทัดรัดแต่ภายในกว้างพอสมควรเลยนะครับผมนั่งด้านหลังเนี่ยไม่แคบนะครับผมแล้วขนของได้เยอะมากๆเลยนะครับผมอ่ะนี่ฮะเดี๋ยวเราเปิดภายในให้ดู นี่ภายในเป็นเบาะหนังด้วยนะครับผมดูแลง่ายนะอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ด้านหลังต่อเลยนะครับผม ผมบอกเลยใครได้คันนี้ไปอ่ะไม่ผิดหวังไป อ่านะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหลังแล้วนะครับผมสังเกตไหมสวยจริงๆนะครับผมไฟนะฮะเวลาเราเปิดไฟนะครับผมนี่เป็น แอล อี ดี เลยนะครับผมหรือเวลาเราเบรกเนี่ยเขาก็เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วแต่ใน ไฟต่างๆที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับผมหรือไฟถอยหลังนะเห็นไหมก็จะเป็นหลอดไส้ที่ดูแลง่ายนะครับผมตัวนี้ด้านหลังนะครับผม ก็จะมีไฟเบรกจุดที่สามคือด้านบนมาให้ด้วยนะครับผมตามสไตล์แฮชแบ็กนะครับผมอ่ะแล้วก็มีกล้องหลังนะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับผมสองจุดเห็นไหมแล้วก็ด้านหลังก็จะได้ชุดแต่งเป็น modulo ด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะฮะ นี่ไม่หนักนะครับผมผู้หญิงก็เปิดได้นะแล้วเขาก็ค่อยๆขึ้นเบาๆนะครับผมรถเดิมนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเรารับประกันนะครับผมรางน้ำฝนเดิมนะครับผมรอยอาร์คเดิมจากโรงงานนะน็อตด้านหลังยังไม่ถูกขยับนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างที่เราแจ้งให้ทราบนะครับผมด้านหลังนะครับผมไม่มีลาไม่มีรอยชนตรงชนตูดนะครับผมมาดูได้เลยนะครับผมเรากล้าเปิดท่าพิสูจน์ให้ดูนะครับผมนี่ ห้องเก็บอารมณ์อะไหล่ด้านในนะครับผมเดิมสนิทนะครับผมด้านหลังสามารถที่จะวางกระเป๋าใบใหญ่ได้ถึงสองใบเลยนะครับผมหรือถ้าคุณวางไม่พอนะครับผมเราสามารถที่จะพับเบาะ แถวที่สองลงไปได้อีกนะครับผมก็สบายเลยในเรื่องการขนของนะและผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ขับสนุกมากๆเลยนะครับผมนุ่มด้วยนะกับเจ้า HRV คันนี้ ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะครับผมอ่ะด้านหลังก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมสวยมากเลยผมชอบไฟนะตัวท็อปเนี่ย ไฟสวยจริงๆนะฮะป้าเดี๋ยวเราไปชมด้านในว่าสวยขนาดไหนเดิมขนาดไหนมีอะไรบ้างไมล์เท่าไหร่ ไปครับผม ผมบอกเลยว่าด้านในของเจ้า HRV ผมทำผมว้าวมากเลยนะครับผมก็คือว่าอย่างน้อยอ่ะหนึ่งจุดเลยนะครับผมผมชอบตรงแอร์เขานะฮะแอร์ของเขาเนี่ยเป็นแถวเป็นแถวเลยนะฮะเย็นจริงๆนะครับผมแอร์ของเขาแล้วตัวนี้เป็นตัว EL คือตัวท็อปของเขาหนึ่งและมีซันรูฟ เปิดได้บานเบลเลอร์เลยนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยนะครับผมจับถนัดมือเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับผมนี่ออปชั่นเขาให้มาเต็มเลยทั้งอ่า cruise control นะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียง Paddle Shift ก็มีนะครับผม Paddle Shift ก็มีเอาไว้เล่นเกียร์สนุกสนุกบนท้องถนนเนาะแล้วก็รับสายวางสายก็จะอยู่ที่ ด้านล่างนะครับผมหรือว่าเราจะเปลี่ยน ดูสถานะต่างๆของรถนะครับผมก็สามารถที่จะ control ที่พวงมาลัยได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้มีโหมดการลื่นไถลด้วยเราจะเปิดปิดก็ได้นะครับผมแล้วก็ Eco Mode เนาะ และผมบอกเลยว่าคอนโซลแดชบอร์ดเนี่ยทำมาสวยจริงๆนะครับผมและที่พิเศษของเขาก็คือ เดี๋ยวผม insert ให้ดูไมล์นะฮะตัวเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นเชิงเชิงสามมิติ แล้วเวลาเราขับเนี่ยวงสีแดงเนี่ยคือมันจะกลับปรับเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินสีเขียวอะไรเนาะมันจะเพิ่ม feel ในการขับขี่ที่สนุกมากขึ้นนะครับเป็นกึ่งกึ่งรถเก๋งที่จะไป SUV ก็คือว่าสูงกว่ารถเก๋งหน่อย ในการขับเนี่ยนะฮะสมรรถนะเนี่ยการมองไปข้างหน้าเนี่ยจะสูงกว่ารถเก๋งซึ่งจะขับคล่องตัวมากขึ้นถนัดมากขึ้นเนาะแล้วก็ไปเที่ยวไหนก็สบายนะครับผมอ่ะไมล์คันนี้เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองนะครับผมไมล์น้อยมากๆรถมือเดียวนะรถปี สองพันสิบหก เนาะนี่น็อตเดิมนะครับผมก็ดูงูเดิมอ่ะเดี๋ยวลืมชี้ให้ดูนะครับผมน็อตประตูเดิมหมดเลยนะครับผมไม่มีโดนแกะไขอะไรรถเข้าศูนย์ทุกระยะเนาะนี่เดี๋ยวผมพาไปดูกระดูกงูนะครับผมภายในด้านในก็จะมีจอนะครับผมแล้วก็จะมีเราเข้าเกียร์ R ก็จะเป็นกล้องถอยหลังเนาะแล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วจะเป็นระบบสัมผัสแล้วนะครับผมไม่ใช่เป็นระบบกดเนาะอ่ะด้านคอนโซลนะครับผมก็จะมีหนังตัดกับ piano black นะครับผมสวยงามแล้วก็จะมีเบรกโฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเนาะอ่าแล้วก็ที่วางแก้วน้ำอันเบลอเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็เก๊กลางซึ่งใส่ของได้ติดนึง <laughs> และตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมกระจกนะครับผมด้านหลังสามารถตัดแสงได้นะนี่เขาให้ option มาพอสมควรเลยด้านบนก็สำหรับเปิดเปิดปิดไฟอ่านหนังสือนะครับผมอ่าทั้งสองด้านมีที่ส่องแต่งหน้ามาให้นะครับผมมีไฟมาให้คู่หนึ่งเลยเยี่ยมจริงๆนะ ซี แอล วี ยังไม่มีเลยนะครับผมพูดถึงอ่ะไอไฟส่องสว่างเนี่ยอ่ะก็ถือว่าผมบอกเลยว่า feel การขับขี่กันเนี่ยจากที่เคยลองขับมานะครับผมหรือคันนี้นะนุ่มนะครับผมขับสนุกนะครับกระทัดรัดขับในเมืองในเมืองขับไกลปลอดภัยแน่นอนนะครับผมแอร์แบ็กคู่และมีแอร์แบ็กซ้ายขวาตรงเสาคู่หน้า A กับ B ด้วยนะนี่แหมความปลอดภัยเยี่ยมจริงๆตัวนี้เป็นเบาะหนังผมบอกเลยว่าเบาะหนังเนี่ยดูแลง่ายที่สุดแล้วครับผมอ่ะ <laughs> ได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะเห็นไหมนี่สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์เขายังไม่แกะออกเลยเห็นไหมดูไปเดี๋ยวเราไปด้านด้านหลังกันดีกว่าว่ากว้างโอโถงขนาดไหนนะครับไปด้านหลังของ HRV นะครับผมผมบอกเลยอันนี้ผมปรับเบาะคนขับมาด้านหลังเกือบสุดเลยนะแต่ขาผมก็ยังไม่ติดเนาะผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะฮะหัวผมก็ยังไม่ติดเพดานตัวผมใหญ่ด้วยถามว่านั่งด้านหลังสะดวกสบายไหมผมบอกเลยว่าใช้ได้ดีกว่ารถเก๋งเลยนะครับผมเนี่ยก็คือว่ามันนั่งสบายนะครับผมเดินทางไกลเดินทางไกลได้เลยนั่งด้านหลังใช้สอยได้จริงๆในชีวิตประจำวันนะครับผมนี่ฮะไม่มีทะลงถลอกเลยนะครับผมหนังหนึ่งไม่มีเหลืองไม่มีเหลืองนะครับผมเจ้าของเก่าดูแลดีมากเนาะน็อตเดิมอย่างที่แจ้งนะครับผมอ่ะนี่ก็คือซันรูฟนะครับผมบานหน้าเปิดได้นะครับผมเขาก็จะเก็บไว้ตรงนี้อ่ะก็ผมบอกว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะใหม่มากเลยนะครับผมแล้วก็สะดวกสบายครับแอร์ด้านหลังไม่ต้องห่วง จากด้านหน้ามาด้านหลังแอร์เย็นฉ่ำอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เก็บของได้ง่ายนะครับผมเป็นรถที่ตอบโจทย์พอสมควรนะครับผมถ้าเกิดเรายังไม่ไปถึง ซี แอล วี เนาะ ซี แอล วี ก็จะดูใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่าในการขับขี่คันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับผมอย่างที่แจ้งก็ อยากให้มาลองนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ไป เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องแล้วกันว่าจะเดิมขนาดไหนเนาะไป อ่านี่นะครับภายในห้องเครื่องของเจ้า HRV เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ประหยัดน้ำมันมากๆนะผมบอกเลยแต่ในเรื่องการประหยัดน้ำมันมาอยู่ที่เราเหยียบเนาะอ่ะสติกเกอร์เดิมนะครับผม รอยอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับผม น็อตเดิมยังไม่ถูกขยับใดๆนะครับผมซ้ายขวาแล้วก็ด้านในนะครับผมผมบอกผมแจ้งไว้เลยว่าคันนี้สวยมากๆเลยนะครับผมนี่ภายในห้องเครื่องคานเคินเดิมแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับผมอ่าผมจะให้ดูเลยว่ารถคันนี้สวยจริงๆเนาะอ่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือเกิดอุบัติเหตุใดๆนะครับผมอ่ะโอนได้ทุกขั้นตอนนะครับอ่าเดี๋ยวเรา ยนโฉมให้ดูดีกว่า อ่านี่นะฮะท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมโทรมาได้เลยนะฮะศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สองฮะ Honda HRV ปีโมเดลปี สองพันสิบหก ราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์หรือกู้เกินก็ได้นะครับผมฟรีดาวน์แล้วได้เงินกลับบ้านอีกต่างหากนะคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับผมกับรถสภาพ เกือบเกือบน้องๆมือหนึ่งแล้วกันรถมือเดียวมา เจ็ดหมื่น นะครับผมคันนี้น่าใช้มากเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราสรุปเลยแล้วกันว่าคันนี้ก็ผิวพรรณค่อนข้างสวยริ้วรอยมีบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวเราเก็บให้นะครับผมขนขนแมวต่างๆตัวนี้เป็นตัวท็อป EL มีซันรูฟนะครับผมภายนงภายในสวยอยู่แล้วนะฮะหน้าจงหน้าจอหน้าปัดไมค์นะฮะอย่างที่ผมแจ้งนะครับผมสวยจริงๆผมชอบมากเลยคันนี้ผมบอกจริงๆนะแล้วก็การขับขี่ดีมากเลยอยากให้มาลองขับขี่ดู test ได้ดูนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากขายรถก็ติดต่อผมมาได้เลยนะฮะซื้อทุกราคาซื้อทุกรุ่นเลยนะครับผมปี สองพันสิบสอง ขึ้นเนาะอ่ะแล้วก็นะวันนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละงั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ